สวัสดีครับสงครามยูเครนเริ่มขึ้นตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 แต่ว่าจริงๆมันเริ่มตั้งแต่ปี 2014 แล้วในตอนนั้นรัสเซียนี่ยึดแหลมไครเมียได้อย่างง่ายดายแอดมินอธิบายเพิ่มเติมนะครับตอนที่รัสเซียผนวกแหลมไครเมียรัสเซียไม่ได้ยกทัพมาจากรัสเซียนี่ทั้งหมดเพราะรัสเซียมีฐานทัพอยู่ในไครเมียนี่อยู่แล้วบางคนงงเพราะว่าไครเมียเนี่ยเป็นของยูเครนแล้วทำไมรัสเซียเข้ามาตั้งฐานทัพได้เพราะว่ามันมีข้อตกลงกันอยู่นะครับและทหารรัสเซียก็อยู่ในไครเมียมาตั้งแต่ยุคของโซเวียตแล้วนั่นเป็นอีกเหตุผลที่รัสเซียเนี่ยยึดแหลมไครเมียได้อย่างง่ายดายนะครับ หลังจากนั้นยูเครนก็มีการปรับเข้าหาตะวันตกนี้เพิ่มขึ้นมีทหารของตะวันตกเข้ามาสอนทหารยูเครนนี่มากขึ้นรวมถึงการวางแผนรับมือหากว่าถูกโจมตีแต่ก็มีข้อจำกัดนั่นแหละครับรัสเซียก็รู้เรื่องนี้ดีแต่รัสเซียคงคิดว่าไม่ได้มากมายรัสเซียนี่สู้ได้จึงเกิดเหตุการณ์รัสเซียนี่บุกยูเครนเหมือนอย่างที่เราเห็นในช่วงแรกของสงครามนะครับมีข่าวทหารอาสามาช่วยยูเครนนี่เยอะมากแต่ว่าช่วงหลังมาไม่ค่อยมีข่าวมากนักอาจจะมีเหตุผลนี้บางประการความพ่ายแพ้ย่อยยับของรัสเซียจากกรุงเคียฟก็มีข่าวว่ารัสเซียนะครับเจอกับรบพิเศษของตะวันตกจนต้องล่าถอยและในปัจจุบันเนี่ยรัสเซียไม่สามารถลุกคืบทางภาคตะวันออกได้ก็คงไม่พ้นอ้างว่ามีทหารของตะวันตกมาช่วยยูเครนซึ่งจริงๆรัสเซียเองก็มีทหารจากต่างประเทศมาช่วยรบนี่เหมือนกันนะครับแต่ว่าสิ่งที่รัสเซียโวยวายคือทหารตะวันตกเป็นหน่วยรบชั้นยอดส่วนทหารที่มาช่วยรัสเซียนะครับส่วนมากเป็นทหารเกณฑ์หรือว่าทหารที่บังคับมาฝีมือมันต่างกันทำให้รัสเซียนี่เสียเปรียบรัสเซียก็มีการทักท้วงว่าตะวันตกจะส่งทหารมาช่วยยูเครนนี่ไม่ได้มันจะยกระดับของสงครามรัสเซียโวยวายเรื่องนี้นี่พอสมควรนะครับรัสเซียนี่พุ่งเป้าไปที่อังกฤษ สำนักข่าวรัสเซียมีการเปิดเผยว่าวันที่ 13 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับรองเสนาธิการกลาโหมของอังกฤษพลโทโรเบิร์ตมาโกวันกล่าวว่านาวิกโยธินของอังกฤษได้ทำงานร่วมกับกองทัพของยูเครนมาตั้งแต่เดือนเมษายนมีคอมมานโด 300 นาย Royal Marine 45 เข้าไปปฏิบัติการลับซึ่งก็มีความเสี่ยงในระดับสูงโดย Royal Marine 45 เป็นหน่วยที่ผ่านศึกมาอย่างโชกโชนหลายสงครามนะครับซึ่งเรื่องนี้ทำให้รัสเซียนี่ควันออกหูไม่พอใจและครั้งนี้เป็นการเปิดเผยของรองเสนาธิการกลาโหมของอังกฤษเองมันยิ่งเจ็บใจนะครับ ซึ่ง 45 Commando Royal Marine เป็นหน่วยของนาวิกโยธินอังกฤษภายใต้กองทัพเรือนะครับสวมหมวกเบเล่สีเขียวผ่านการฝึกการใช้อาวุธแบบครบมือโชกโชนมีอยู่3กองพลนะครับอาจจะได้ยินชื่อน้อยกว่า SAS ของอังกฤษแต่ว่าความสามารถไม่ธรรมดาการเปิดเผยในเรื่องนี้ยิ่งทำให้รัสเซียแน่ใจว่าที่ยูเครนยันรัสเซียได้ขนาดนี้เพราะกำลังจาก NATO และก็ตะวันตกอาจจะทำให้รัสเซียพูดได้เต็มปากว่า รัสเซียนี่โดนลม จริงๆก็มีข่าวว่ามีรบพิเศษเยอะในยูเครนนะครับ หลายหน่วยหลายประเทศ ไม่ได้มีเฉพาะอังกฤษ 45 Commando Royal Marine เป็นแค่หน่วยที่ถูกเปิดเผยออกมาเท่านั้น เราก็ลองคิดดูว่ารบพิเศษที่ฝึกมาเป็นอย่างดีเนี่ยกับทหารเกณฑ์ทหารรับจ้างของรัสเซีย ถ้ารบกันนานๆจะเป็นอย่างไรล่ะครับ และรบพิเศษของตะวันตกไม่ได้บ้าปะทะนี่อย่างเดียว ส่วนมากถนัดวางแผนตัดกำลังตัดเสบียงรอบวินาศกรรม บั่นทอนกำลังนี่ไปเรื่อย ถึงแม้ว่ามีจำนวนน้อยกว่า แต่ก็สามารถยันปริมาณของทหารรัสเซียได้นะครับ เราอาจจะได้เห็นรัสเซียโวยวายมากกว่านี้ ถ้าครบ1ปีแล้วยังยึดยูเครนไม่ได้นะครับ